เคยสงสัยไหม แค่แอบมองก็รู้ธาตุแท้คน วันนี้เรามี 7 เคล็ดลับทางจิตวิทยา ที่จะช่วยให้คุณอ่านใจคนได้แม่นยำขึ้น ไม่ต้องเป็นหมอดู แค่สังเกต เตรียมตัวว้าว ภาษากาย ใบ้แต่บอกทุกอย่าง ท่าทาง น้ำเสียง แววตา รู้ไหมว่ากว่า 65%ของการสื่อสารไม่ได้มาจากคำพูด ยิ้มอาจแปลว่าสุข คิ้วขมวดอาจแปลว่าสงสัย กัดริมฝีปากอาจแปลว่ากังวล จับมือแน่นอาจแปลว่าโกรธ กอดอกอาจแปลว่าตั้งรับ ฝึกอ่านภาษากาย และคุณจะเห็นสิ่งที่เขาไม่ได้พูด โลกออนไลน์ ตัวตนจำลอง Facebook Instagram หน้ากาก หรือตัวตนที่แท้จริง สไตล์การโพสต์ รูปที่แชร์ เรื่องที่สนใจ บอกอะไรเกี่ยวกับตัวตน ความคิด ความชอบของเขา ลองส่องดูสิอาจเจอเซอร์ไพรส์ สไตล์การแต่งตัวบอกรสนิยมปะตัวตน เสื้อผ้า หน้า ผม บ่งบอกความเป็นตัวเขาได้นะ สบายๆ ง่าย ๆ อาจเป็นคนชิลๆ ไม่ติดหรู สีสันจัดจ้าน อาจเป็นคนครีเอทีฟชอบแสดงออก ทางการเป๊ะทุกระเบียบนิ้ว อาจเป็นคนจริงจัง มีความมั่นใจ การแต่งตัวคือศิลปะที่บอกเล่าเรื่องราว เพลย์ลิสต์เพลง เปิดโลกภายใน ดนตรีคือภาษาของจิตวิญญาณ เพลงที่เขาฟังซ้ำๆ บอกอะไรเกี่ยวกับอารมณ์ ความรู้สึก ความคิดของเขา แจ๊ส โซล R&B อาจเป็นคนอ่อนไหว โรแมนติก อะคูสติก โฟล์ก อาจเป็นคนใจเย็น ชอบคิด ป๊อป แดนซ์ อาจเป็นคนสนุกสนานร่าเริง ฟังใจเขาผ่านเพลงที่เขาชอบ คนที่เขาปฏิบัติด้วย คนที่คุณปฏิบัติต่อคนที่ต่ำต้อยกว่า บอกความเป็นคุณได้ดีกว่า จริงไหม เขาดีกับคุณ แต่เหวี่ยงวีนใส่พนักงานเสิร์ฟ นั่นอาจแปลว่าเขาแค่สร้างภาพ จำไว้ คนดีจริงต้องดีกับทุกคน ไม่ใช่แค่บางคน วลีเด็ดวันนี้ อยากรู้ธาตุแท้ ดูตอนเขาไม่มีอะไรจะได้จากคุณ การสบตา เชื่อมใจ หรือหลบเลี่ยง มองตาคือการให้เกียรติ แสดงความสนใจ แต่ถ้าเขาหลบตาบ่อยๆ อาจแปลว่าประหม่า ไม่สบายใจ หรือกำลังโกหก ตาเบิกกว้าง อาจแปลว่าต้องการ อยากรู้อยากเห็น หรี่ตา อาจแปลว่าสงสัย ไม่ไว้ใจ ดวงตาคือหน้าต่างของหัวใจ ทฤษฎีรถเข็น วัดสันดานคน ฟังดูแปลก แต่จริง การคืนรถเข็นหลังใช้เสร็จบอกอะไรเกี่ยวกับศีลธรรมในใจคน มันง่ายและไม่จำเป็นต้องทำ แต่คนที่ทำคือคนที่รู้ว่าอะไรควร อะไรไม่ควรทำ นี่คือบททดสอบง่ายๆ ที่วัดความดีในใจคน วลีเด็ด คนที่ไม่คืนรถเข็นก็เหมือนคนที่ไม่รักษาสัญญา รู้จักตัวเองเข้าใจผู้อื่น โลกนี้จะน่าอยู่ขึ้นอีกเยอะ ลองเอาเคล็ดลับเหล่านี้ไปใช้ แล้วมาเล่าให้ฟังบ้างนะ ว่าได้ผลยังไง แล้วคุณล่ะ มีวิธีอ่านใจคนแบบไหนอีกบ้าง คอมเมนต์มาบอกกันหน่อย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดเคล็ดลับดีๆ ที่จะทำให้ชีวิตคุณง่ายขึ้น แล้วเจอกันใหม่